สวัสดีครับ พบกับ Adam a Day ในรายการเล่นกับลูก
แล้วใน
EP ที่ 2 นะครับ
ป๊าป๊าเมื่อกี้ป๊าป๊าพูดแบบนู้นในห้องแล้วไง ไม่ใช่พูดแบบนู้นทุกวันเลยเหรอ
อันนี้เป็นดารารับเชิญ ชื่ออะไรนะ
อันนี้แมวอ้วนค่ะ
แมวอ้วนไม่ใช่ปรินเซสลูก
อยากได้ Speakerman แล้วก็ Titan Cameraman แล้วก็ Titan TV Man
สิ่งมีชีวิตจากต่างดาวทั้ง 3 ตัว นะครับ สัญญากันแล้วเพราะปกติเนี่ยซื้อมาเนี่ยคือผมซื้อมากกว่าวัยเขาทำให้เขาเป็นผู้ช่วยผม ผมเป็นคนต่อ แต่ครั้งนี้ผมจะให้เขาต่อผมเป็นคนช่วยเขานะอินทัศอ่าน guidebook เป็นแล้วใช่ไหม
ใช่
อินทัศต่อนะ โอเคนะ
อยากให้ป๊าไปช่วยอ่ะ
มาช่วยกันดู guidebook แล้วต่อกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปหยิบให้เด็กน้อยก่อน
โอ้โหป๊ามันมีรูแกะได้
อ้าวไป
ไอ้พวกดูนี่ก่อน
ให้ยกไป รอเกือบอาทิตย์นะครับ
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
ดู ดูดูดู
โหมันใหญ่มากเลย
โอ้ย โอ้
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย สงสัยงานนี้ <laughs> เขาจะได้เป็นผู้ช่วยผมอีกแล้ว
โอเค
อ๋อเดี๋ยวป๊าป๊าหยิบให้ โอเคนี่ตัวอะไร
Titan Cameraman
อย่าโอเค ตัวต่อไป
Speakerman ก็แม่มัน เดี๋ยวเอาเองเดี๋ยวเอาเอง โอ้
เด็กนี่ reaction ของเด็กที่รอมา เกือบอาทิตย์
มันต้องต่อแบบทุกอัน
รถคันไหนมาก็ถามว่าของมายัง
อันนี้ Titan TV Man
ของมายัง
แต่มันปวดมากมุกแกะ ตัวนี้มันต้องเห็นมุก ไม่ทราบเลย
นี่นะครับเราจะต่อตัวนี้ก่อนตัวนี้ชื่อตัวอะไรนะลูก
Cameraman
Cameraman ตัวเล็กนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้แยกมันเลยว่าเป็น A B C เขาก็ให้ถุงรวมๆมา เนี่ยต่อตัวใหญ่ก็จะหาชิ้นส่วนยากก็นั้นต่อตัวเล็กก่อนให้เสร็จก่อนนะครับ4ตัวนะต่อให้เสร็จ4ตัวนะไอ้ทัดต่อ กดเข้าไปลูก บีบมันอย่างนี้
ช่วยหน่อยแล้วเฮง
มือใส่เข้าไป
แล้วจะจอดส่วนนี้แล้วค่ะ มันเล็กไปส่วนนี้
โอเค
ส่วนมือมันเล็กไปถ้าต่อไม่ได้ อันนี้ข้างนี้อันนี้มันแบบนี้ใช่ไหม ขาเธอ
นี่ไงอยู่นี้ใส่ตรงๆลูกจับมันตรงๆแล้วก็ กดมันเข้าไป
อ๋อ ไม่รู้เหรอ
บางอย่างมันก็ไม่ได้มีพร้อมลูกเราต้องคอยสังเกตเองลูก
ใช่ไหม
กดแน่นๆเราต้องใช้แรงกดหน่อยลูก
โอเคถ้ามีแรง ถ้าต้องแรง โอ้โห
เห็นไหมถ้าทำเองก็ได้อะ ต่อไปส่วนนี้ลูก ว้าวไหนมาโชว์สิ
ไม่เราเสร็จแล้ว
ถ้าโชว์
โอเคแล้วก็ ขวดใหม่
โคตรง่ายเหรอ
ช่วยส่งตัวให้หน่อย
อันนี้
เอ๊ะป๊าป๊า
คือ Soundman แล้วก็ Monitor Man
ไม่ใช่ Speaker Man แล้วก็ TV Man
อ้าวโชว์สิมันเขียนว่า Monitor Man นะลูก
อ่ะอันนี้หัวส้วม อันนี้มันจะเป็นแบบกดแฟลชมันจะเป็นหมุนหมุน พอแล้ว
<laughs> วันนี้เราจะต่ออะไรลูก
Speaker Man
Speaker Man คือตัวใหญ่นี้ใช่ไหม
ใช่
เอาละครับ
Speaker Man
ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับกล่องนี้ อ่ะผมช่วยเขา ไม่ใช่เขาช่วยผมนะครับ
โอเคเราได้สองตัวแล้วมันไม่เหมือนกับดูหัว ก็ดูหน้าเลย ทั้งตัวตัวนี้แล้วกับอันนี้
แฮมเมอร์เหรอ
ใช่ครับ มันจะทำขาตัวมันด้วยเลย ต่อแบบนี้
อันนี้เราหาชิ้นส่วนแบบนี้เนาะ
ตัวนี้เราต้องหามันอีกเลย ใช่ไหมป๊าป๊า
อือฮึ
โอเค
ต่อถึงไหนแล้ว
จะ ต่อถึงตัวนี้แล้วครับ โอเค จะได้แล้วครับ โดยเราต้องใส่นี่เข้าไปไม่ใช่ โอเคเราต่อส่วนนี้แล้ว เราต่อส่วนนี้ทุกอันแล้วครับ ตัวนี้เราต้องใส่เข้าไป โอเค
กระโปรงมัน
แล้วตัวนี้เราต้องต่อหัว โอเคเราจะใส่สองตัวแล้วครับ นี่นายสวยไหม
สวยอันนี้ชื่ออะไร
Speaker Man แล้วก็ อันนี้ Titan Monitor Man
เดี๋ยวว่างๆแล้วเข้ามาต่ออีกตัวหนึ่งนะ
พรุ่งนี้ไม่ได้
วันนี้เราจะมาต่อตัวอะไรครับ
โอเคเราจะต่อตัวนี้นี่นะ
ตัวอะไรชื่ออะไร
ต่อ Titan TV Man ครับ แล้วพวกก่อนเห็นไหม มันมี Titan TV Man หน้าด้วย
ติดสติ๊กเกอร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ที่ติดสติ๊กเกอร์ตัวนี้ด้วยมันมีสองอันเอง แล้วจะต่อหัวส้วม เราสอนต่อ cameraman ตัวเล็ก
โชว์ใกล้ๆหน่อยโชว์ใกล้ๆ
แล้วอุตส่าห์ต่อ TV Man ก็ด้วย แล้วก็อุตส่าห์ต่อไอ ชา Speakerman
ซาว
อันนี้เป็นไอชา Speakerman เขาพูดผิด
ไททันตัวใหญ่เหรอ
ไม่ใช่ใช่มันจะ ใช่มันจะเป็นแบบนี้ที่มันมีสีฟ้าป๊าป๊าอันนี้ไม่ใช่ไททันคือ Speakerman
อ๋อ อ๋อสติ๊กเกอร์แมนเหรอ
Soundman ครับตัวนี้ Soundman ครับ
ต่อไปเราจะต่ออะไร
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ชื่ออะไรไททันซาวแมน ไททันซาวแมน
Titan TV Man
ซาวแมน
ไม่ใช่ Soundman ก็เราได้ตัวใหม่นะ เป็นตัวนี้น่ารัก ไม่ให้ ขาหลุด โอเคได้ไหม
โอเค
ขาหลุดขาหลุด ชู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 
ระวังมันหลุดนะ
ชูไฟ
ดูสิ
โอเค เราได้แล้ว เรามี Speakerman ที่มีดาบค่ะทัน Titan Cameraman มีค้อนนะนี่ไง Titan TV Man แล้วก็มีอันเล็กมี Speakerman มีสี่อัน TV Man มีสามอัน ตัวเล็กก็มีสาม
คาเมล่ามีไม้3ตัวเหรอลูกสนุกไหม
สนุก แต่ ต่อยากมาก
หรอแล้วชอบไหม ชอบต่อตัวต่อใช่ไหม
ใช่
ต่อ3กล่องเนี่ยกล่องแรก ผมก็ให้เขาทำเองมันก็ยากอยู่สำหรับเด็กกล่องที่2เขาเริ่มง่ายกล่องที่3ผมแค่แกะออกมาแล้วเขาก็ ต่อเองยกเว้นชิ้นส่วนไหนที่มันแน่นเกินไปเนี่ยกดให้เขานะครับก็ ไม่ต้องดูทีวีเลยต่ออย่างเดียวตัวต่อของจีนเนี่ย ก็ไม่ได้แพงก็น่าสนใจเอาไป ไว้ใช้เวลาว่างกับลูกกันดูกันนะครับ โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย